ยินดีต้อนรับสู่ช่องความรู้ทางพุทธศาสนา ที่เราสำรวจพลังของคำพูดการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ และความคิดเชิงบวก เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณวันนี้ฉันขอนำเสนอการปฏิบัติพิเศษที่อาจเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับความมั่งคั่งในวิดีโอนี้ เราจะพูดถึงคำอธิษฐานอันทรงพลังที่เมื่อสวดมนต์ทุกวันสามารถเปิดประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งในชีวิตของคุณได้ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดถูกใจ และสมัครรับข้อมูลจากช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหา ที่จะนำความสงบความสำเร็จ และความสมดุลมาสู่ชีวิตประจำวันของคุณมาร่วมกันในการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ การสวดมนต์เป็นการปฏิบัติที่มีมายาวนาน ซึ่งข้ามผ่านวัฒนธรรม และศาสนาถูกใช้เป็นวิธีการที่ทรงพลังในการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามมีคนเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจว่าการสวดมนต์นอกจากจะนำมา ซึ่งความสงบ และการยกระดับจิตวิญญาณแล้ว ยังสามารถเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงในทางวัตถุได้ในวิดีโอนี้คุณจะได้พบกับคำอธิษฐานพิเศษที่เมื่อสวดทุกวันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณโดยสมบูรณ์นำพาความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์มาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน หากคุณเคยพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าติดขัดทางการเงิน หรือเชื่อว่าความมั่งคั่งนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อมคำอธิษฐานนี้อาจเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในการเปิดประตูสู่ความร่ำรวยติดตามชมจนจบ และเรียนรู้วิธีที่จะนำการปฏิบัตินี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ และเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก่อนจะไปต่อหากคุณกำลังมองหาเนื้อเพิ่มเติมเกี่ยวกับจิตวิญญาณความมั่งคั่ง และปัญญาทางพุทธศาสนาอย่าลืมกดติดตามช่องเปิดการแจ้งเตือน และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน การสวดมนต์เป็นมากกว่าคำพูดธรรมดาเมื่อสวดด้วยความตั้งใจ และสมาธิมันจะกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการสื่อสารกับจักรวาลจิตใจความคิด และคำพูดของเรามีการสั่นสะเทือน และการสั่นสะเทือนนี้จะสอดคล้องกับจักรวาลรอบตัวเราหากคุณต้องการดึงดูดความมั่งคั่งคุณต้องปรับคำพูด และความตั้งใจของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการให้ปรากฏ คำอธิษฐานที่คุณจะได้เรียนรู้ในวันนี้ถูกออกแบบมา เพื่อปรับจิตใจของคุณให้สอดคล้องกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์แต่ละคำมีพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และเมื่อคุณสวดด้วยศรัทธาความมั่นใจ และความสม่ำเสมอคุณจะเริ่มดึงดูดโอกาสความคิด และผู้คนที่สามารถนำความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของคุณ การปฏิบัตินี้ต้องการสิ่งสำคัญเพียงอย่างเดียว การมีวินัยในชีวิตประจำวันยิ่งคุณสวดมากเท่าไรคุณก็จะยิ่งเสริมความเชื่อในจิตใต้สำนึกของคุณว่า คุณสมควรได้รับความมั่งคั่ง และความเชื่อนี้จะแสดงออกมาในโลกภายนอก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดายขณะที่บางคนต้องดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตรอดบ่อยครั้งคำตอบอยู่ที่การตั้งโปรแกรมทางจิตใจรูปแบบความคิดของเราสร้างความเป็นจริงของเรา และโดยไม่รู้ตัวเรามักจะพูดซ้ำๆถึงความเชื่อที่จำกัด ซึ่งขัดขวางการไหลของความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณสวดคำอธิษฐานนี้ทุกวันคุณจะเริ่มปรับโปรแกรมจิตใจของคุณให้ประสบความสำเร็จ และมั่งคั่งการปฏิบัติประจำวันสร้างนิสัย และนิสัยนี้จะเปลี่ยนเป็นความคิดแบบใหม่การทำซ้ำบ่อยๆ มีพลังในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางจิตที่ทำให้คุณติดอยู่ในความขาดแคลนทุกครั้งที่คุณสวดคำอธิษฐานนี้คุณกำลังย้ำเตือนตัวเอง และจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับความมั่งคั่ง คิดว่าการสวดมนต์เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกไว้ในจิตใจหากคุณรดน้ำทุกวันเมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตและออกดอกออกผลเป็นความอุดมสมบูรณ์ พลังของการสวดมนต์ทุกวันนั้นเกินกว่าจิตใจมันยังทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณสอดคล้องกับพลังของจักรวาลเมื่อคุณสวดมนต์คุณกำลังบอกจิตวิญญาณของคุณว่าคุณเปิดรับพรแห่งความอุดมสมบูรณ์คุณกำลังบอกจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะเจริญรุ่งเรืองและเติบโต นอกจากนี้การสวดมนต์ยังช่วยสร้างความสามัคคีระหว่างร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณเมื่อทุกส่วนเหล่านี้สอดคล้องกันคุณจะเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่ของความมั่งคั่งการสั่นสะเทือนนี้ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับมันความร่ำรวยโอกาสและความสำเร็จ คุณสามารถคิดถึงการสวดมนต์เหมือนกุญแจที่ไขประตูสู่โอกาสที่เคยซ่อนอยู่เมื่อคุณฝึกฝนร่างกายของคุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นจิตใจของคุณจะชัดเจนและมีสมาธิมากขึ้นและจิตวิญญาณของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นดึงดูดความมั่งคั่งตามธรรมชาติ เพื่อให้คำอธิษฐานนี้ทำงานได้อย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเตรียมสถานที่พิเศษสำหรับการสวดมนต์การสร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเพิ่มพลังของคำอธิษฐานของคุณและเชื่อมต่อกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ เลือกสถานที่ที่เงียบสงบและสบายซึ่งคุณสามารถจดจ่อได้โดยไม่มีสิ่งรบกวนคุณอาจจุดเทียนใช้ธูปหรือเปิดเพลงเบาๆเพื่อช่วยสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมสิ่งสำคัญคือคุณต้องผ่อนคลายและมีสมาธิในการสวดมนต์ โปรดจำไว้ว่านี่เป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างคุณกับจักรวาลยิ่งคุณมีเจตนาและสมาธิมากเท่าไรพลังงานที่คุณปล่อยออกมาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นและผลลัพธ์ก็จะเริ่มปรากฏในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงพอที่จะทำซ้ำคำพูดเท่านั้นเพื่อให้คำอธิษฐานนี้ทำงานและนำผลลัพธ์มาความเชื่อคือส่วนผสมที่สำคัญคุณต้องเชื่อจริงๆว่าสิ่งที่คุณกำลังขอนั้นเป็นของคุณแล้วความเชื่อคือช่องทางที่เปลี่ยนคำพูดให้เป็นจริงทำให้กระแสแห่งความมั่งคั่งไหลมาหาคุณ นอกจากความเชื่อแล้วความกตัญญูก็มีบทบาทสำคัญเมื่อคุณอธิษฐานให้ขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งและพระพรที่กำลังมาความกตัญญูเป็นหนึ่งในพลังงานที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นเมื่อคุณขอบคุณล่วงหน้าคุณกำลังส่งข้อความไปยังจักรวาลว่าคุณเชื่อมั่นในกระบวนการนี้แล้วและพร้อมที่จะรับสิ่งนั้น เพื่อให้การปฏิบัตินี้มีประสิทธิภาพความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญจัดสรรช่วงเวลาเฉพาะทุกวันเพื่อทำการอธิษฐานนี้อาจจะเป็นตอนเช้าเมื่อคุณตื่นนอนหรือในตอนกลางคืนก่อนนอนสิ่งสำคัญคือคุณต้องทำให้การอธิษฐานเป็นนิสัยที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้การทำซ้ำการอธิษฐานในแต่ละวันไม่เพียงแต่จะเสริมคำขอของคุณเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ไปยังจักรวาลแต่ยังช่วยตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณเพื่อค้นหาและรับรู้โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งตลอดทั้งวันเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสัญญาณและความบังเอิญที่จะแสดงให้คุณเห็นว่าความมั่งคั่งกำลังมาถึง เทคนิคเพิ่มเติมในการเพิ่มพลังของคำอธิษฐานนี้คือการเขียนมันลงบนกระดาษและพกติดตัวไปตลอดทั้งวัน สิ่งนี้จะเป็นการเตือนใจอย่างต่อเนื่องถึงเจตนาของคุณในการสร้างความมั่งคั่งทำให้จิตใจ และพลังงานของคุณมุ่งเน้นไปที่การดึงดูดความมั่งคั่ง ทุกครั้งที่คุณมองไปที่กระดาษให้ทำซ้ำคำอธิษฐานในใจหรือเสียงเบาๆสิ่งนี้จะยิ่งเสริมเจตนาของคุณ และสร้างการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องของความมั่งคั่งรอบตัวคุณ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดในวิดีโอนี้คำอธิษฐานที่ต้องทำซ้ำทุกวันเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งตามที่เราได้กล่าวไปแล้วคำพูดมีพลังสั่นสะเทือนที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของเรา และคำอธิษฐานนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อปรับจิตใจ และจิตวิญญาณของคุณให้สอดคล้องกับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ทำซ้ำคำอธิษฐานนี้ทุกวันด้วยความเชื่อมั่นและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและคู่ควรกับความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดที่จักรวาลมีให้กับฉันความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้าสู่ฉันจากทุกทิศทาง และฉันรับมันด้วยความกตัญญูทุกการกระทำที่ฉันทำจะพาฉันเข้าใกล้ชีวิตที่มีความมั่งคั่ง และประสบความสำเร็จเงินจะเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายสม่ำเสมอ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต ฉันขอบคุณสำหรับพระพรทั้งหมดที่ฉันได้รับ และสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงขอให้ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองปรากฏในชีวิตของฉันเดี๋ยวนี้ และตลอดไปอาเมน คำอธิษฐานนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่คุณควรรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า หรือก่อนนอนการทำซ้ำคำพูดเหล่านี้ ด้วยความมั่นใจช่วยปรับโปรแกรมจิตใจของคุณ และสร้างช่องทางในการดึงดูดให้ความมั่งคั่งไหลมาหาคุณ คำอธิษฐานเพียงอย่างเดียวก็มีผลเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่มีวิธีการเพิ่มพลังของมัน และเร่งผลลัพธ์ได้นี่คือเคล็ดลับบางประการที่คุณสามารถรวมเข้าไปเพื่อเพิ่มพลังของการปฏิบัตินี้ การมองเห็น เมื่อคุณอธิษฐานให้หลับตา และจินตนาการว่าคุณกำลังใช้ชีวิตในความมั่งคั่ง และความร่ำรวยที่คุณต้องการรู้สึกถึงอารมณ์ของความกตัญญูและความสุขสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และสิ่งที่ยังจะมาถึง รวมความกตัญญู เริ่มต้นหรือจบคำอธิษฐานด้วยคำพูดขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วความกตัญญูช่วยยกระดับความสั่นสะเทือนของคุณ และดึงดูดสิ่งที่คุณสามารถขอบคุณได้มากขึ้น หายใจเข้าลึกๆ ก่อนเริ่มอธิษฐานให้ทำการหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้ง เพื่อผ่อนคลาย และปล่อยความตึงเครียดออกไปสิ่งนี้ ช่วยให้คุณมีสมาธิ และสร้างการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับคำพูด ท่าทางและพลังงาน ในขณะที่อธิษฐานให้รักษาท่าทางที่ตรง และมีเกียรติจินตนาการว่าร่างกายของคุณอยู่ในแนวเดียวกับกระแสพลังงานบวกของจักรวาล คำอธิษฐานเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งไม่ใช่สูตรพิเศษ ที่จะนำผลลัพธ์ทันที มันต้องการความพยายามและวินัยการฝึกฝนทุกวันเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้คุณสามารถเห็นผลกระทบในระยะยาวยิ่งคุณทำซ้ำมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งในจิตใต้สำนึกของคุณมากขึ้นเท่านั้น วินัยในการทำต่อไปแม้ว่าผลลัพธ์จะยังไม่ปรากฏก็มีความสำคัญจำไว้ว่าความสำเร็จทางการเงิน และความมั่งคั่งคือผลลัพธ์จากจิตใจที่มุ่งมั่นอยู่เสมอทุกครั้งที่คุณอธิษฐานมันเหมือนกับการรดน้ำเมล็ดพันธุ์ ซึ่งจะเติบโตเมื่อเวลาผ่านไป และให้ผล มีการเชื่อมต่อโดยตรงระหว่างจิตใจของคุณกับจักรวาลเมื่อคุณทำซ้ำคำอธิษฐานนี้ทุกวันคุณกำลังส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจักรวาลเกี่ยวกับเจตนาของคุณในทางกลับกันจักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานที่คุณส่งออกไปการปฏิบัติของคำอธิษฐานสร้างการสั่นสะเทือนแห่งความอุดมสมบูรณ์ทำให้จักรวาลทำงานเพื่อคุณ การเชื่อมต่อดังกล่าวจะได้รับการเสริมสร้างมากขึ้นเมื่อคุณเชื่อในคำพูดที่คุณกำลังทำซ้ำเมื่อคุณเชื่อในพลังของคำอธิษฐานคุณจะเปิดทางให้โอกาสและความมั่งคั่งปรากฏในชีวิตของคุณในรูปแบบที่น่าแปลกใจ นอกจากการทำซ้ำคำอธิษฐานแล้วคุณสามารถเพิ่มพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มพลังในการดึงดูดความมั่งคั่งหนึ่งในพิธีกรรมที่พบบ่อยที่สุดคือการเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษและวางไว้ใต้หมอนสิ่งนี้สร้างสัญลักษณ์ทางกายภาพของเจตนาของคุณและคุณจะนอนกับความคิดของความมั่งคั่ง พิธีกรรมอื่นๆที่คุณสามารถรวมได้คือการจุดเทียนสีขาวก่อนทำคำอธิษฐานเพื่อเป็นการชำระล้างสภาพแวดล้อมและเพิ่มพลังของคำอธิษฐานคุณยังสามารถใช้หินหรือคริสตัลที่สื่อถึงความมั่งคั่งเช่นพิไรต์หรือซิทรินเพื่อเพิ่มพลังให้กับการปฏิบัติของคุณ อีกวิธีหนึ่งในการขยายพลังของการอธิษฐานนี้คือการเข้าร่วมกลุ่มที่มีเจตนาเดียวกันการอธิษฐานเป็นกลุ่มช่วยเพิ่มพลังงานของการปฏิบัติเพราะพลังร่วมของเจตนาเหล่านั้นจะมารวมกันและสร้างการสั่นสะเทือนที่มีพลังมากยิ่งขึ้น คุณสามารถค้นหากลุ่มทำสมาธิหรืออธิษฐานออนไลน์หรือเชิญชวนเพื่อนและครอบครัวให้อธิษฐานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นแบบส่วนตัวหรือทางออนไลน์พลังงานที่แชร์กันจะเสริมผลกระทบของการอธิษฐานทำให้การสร้างสิ่งที่ต้องการรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเข้าใจว่าความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งจะมาถึงในช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการนี้จักรวาลมีเวลาของตัวเองในการตอบสนองต่อเจตนาของคุณและบ่อยครั้งที่เวลานั้นอาจไม่ตรงกับเวลาของเราจงรักษาความอดทนและความภาคเพียรไว้ การอธิษฐานทุกวันเป็นการให้คำมั่นสัญญากับการเติบโตและความอุดมสมบูรณ์ของคุณเชื่อว่าขณะที่คุณยังคงอธิษฐานอยู่จักรวาลกำลังจัดการเพื่อมอบสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงบางครั้งโอกาสอาจเกิดขึ้นในรูปแบบที่ไม่คาดคิดและสิ่งสำคัญคือต้องตื่นตัวและเปิดรับ เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในชีวิตของคุณโอกาสที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นแนวคิดธุรกิจหรือการลงทุนใหม่ๆอาจเกิดขึ้นและคุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนที่มีเป้าหมายทางการเงินเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการอธิษฐานของคุณกำลังได้ผลรักษาความมุ่งมั่นในกระบวนการนี้และทำซ้ำทุกวันการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆคือสัญญาณแรกๆว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึง เมื่อคุณเริ่มดึงดูดความมั่งคั่งอย่าลืมว่าความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงเป็นวงจรยิ่งคุณแบ่งปันมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้นการรักษาทัศนคติของความเอื้ออาทรและความกตัญญูช่วยให้กระแสความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณดำเนินต่อไปการอธิษฐานทุกวันไม่ใช่แค่การรับแต่ยังเป็นการสร้างวงจรของความมั่งคั่งที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งคุณและคนรอบข้าง เมื่อคุณดำเนินการอธิษฐานเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งต่อไปคุณจะสร้างกระแสความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วคุณกลายเป็นช่องทางแห่งความอุดมสมบูรณ์โดยการรับและแบ่งปันในเวลาเดียวกัน การทำซ้ำการอธิษฐานทุกวันสร้างความถี่ที่สั่นสะเทือนอยู่ในชีวิตของคุณ โดยการทำเช่นนี้ คุณจะรักษาจิตใจของคุณให้อยู่ในสภาพที่สอดคล้องกับกระแสความเจริญรุ่งเรืองการทำซ้ำทุกวันเปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์และรดน้ำมันอย่างต่อเนื่อง สร้างวงจรของความอุดมสมบูรณ์อย่างไม่หยุดยั้งทุกวันที่คุณทำซ้ำการอธิษฐานพลังของเจตนาจะเพิ่มขึ้น และจักรวาลเริ่มตอบสนองด้วยความเข้มข้นมากขึ้น การปฏิบัติทุกวันยังช่วยกำจัดรูปของความขาดแคลน และการทำลายตนเองที่อาจฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณโดยการมุ่งมั่น ในการทำซ้ำคุณกำลังฝึกฝนจิตใจของคุณเพื่อคาดหวังและยอมรับความมั่งคั่งในชีวิตของคุณ สภาพแวดล้อมที่คุณทำการอธิษฐานก็มีอิทธิพลต่อผลลัพธ์เช่นการเลือกสถานที่ที่เงียบสงบซึ่งคุณสามารถมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในคำพูดโดยไม่มีการรบกวนการทำการอธิษฐานในช่วงเช้าหลังตื่นนอนสามารถตั้งค่าบรรยากาศที่ดีสำหรับวันนั้นได้ในขณะที่ตอนกลางคืนก่อนเข้านอนก็เป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังอีกครั้งเพราะจิตใจของคุณกำลังจะเข้าสู่สภาพจิตใต้สำนึกซึ่งทำให้คำพูดของการอธิษฐานซึมซับลึกเข้าไป หากเป็นไปได้ให้มีสถานที่เฉพาะในบ้านของคุณที่คุณทำการอธิษฐานทุกวันมันอาจเป็นแท่นบูชาง่ายๆหรือเพียงมุมสงบๆที่คุณรู้สึกสบายใจและเชื่อมต่อกับพลังงานเชิงบวก คำพูดของการอธิษฐานมีพลังแต่สิ่งสำคัญคือต้องให้การกระทำประจำวันของคุณสอดคล้องกับเป้าหมายทางความเจริญรุ่งเรืองของคุณเมื่อคุณทำการอธิษฐานเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งคุณกำลังบอกจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับความอุดมสมบูรณ์แต่เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์นั้นไหลมาหาคุณคุณต้องกระทำอย่างสอดคล้อง นั่นหมายความว่าต้องใส่ใจในโอกาสต้องมีความกระตือรือร้นในโครงการของคุณและที่สำคัญที่สุดคือมีจิตใจที่เปิดกว้างต่อเส้นทางและแนวทางใหม่ๆมันไม่ได้หมายถึงแค่การรอคอยความมั่งคั่งมาถึงคุณแต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะกระทำเมื่อโอกาสมาถึง ความเชื่อมั่นเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการอธิษฐานหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของการอธิษฐานหรือคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งความไม่แน่นอนนี้อาจทำให้กระแสความเจริญรุ่งเรืองถูกขัดขวางจักรวาลตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเชื่อด้วยความเข้มข้นมากขึ้นหากมีข้อสงสัยพลังงานนี้จะสร้างความต้านทานที่ทำให้ไม่สามารถสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ทุกครั้งที่คุณทำการอธิษฐานให้ทำด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่เชื่อในพลังของคำพูดและความสามารถของจักรวาลในการมอบทุกสิ่งที่คุณต้องการให้กับคุณกำจัดข้อสงสัยออกไปและถ้าจำเป็นให้ทำซ้ำการอธิษฐานด้วยความมั่นใจมากขึ้นจนกว่าความเชื่อมั่นจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติของคุณ แม้ว่าโฟกัสของวิดีโอนี้จะอยู่ที่การดึงดูดความมั่งคั่งทางวัสดุแต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงนั้นยิ่งกว่าการเงินการทำซ้ำการอธิษฐานทุกวันสามารถนำความอุดมสมบูรณ์ในด้านอื่นๆของชีวิตเช่นความสัมพันธ์ส่วนบุคคลสภาพจิตใจที่ดีและการเติบโตทางจิตวิญญาณการอธิษฐานไม่เพียงแต่ดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงินเท่านั้นแต่ยังเปิดประตูสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมในทุกด้าน เมื่อคุณเริ่มดึงดูดความมั่งคั่งทางวัสดุคุณจะสังเกตเห็นว่าความเจริญรุ่งเรืองนี้ยังสร้างความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์และความพึงพอใจทางจิตวิญญาณความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการสร้างสมดุลระหว่างทุกด้านเหล่านี้และการอธิษฐานช่วยให้เกิดความสอดคล้อง ในกระบวนการดึงดูดความมั่งคั่งอาจมีช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือความล่าช้าช่วงเวลาเหล่านี้เป็นการทดสอบความเชื่อและความอดทนของคุณสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานั้นคือการไม่ยอมแพ้ในการปฏิบัติทำการอธิษฐานทุกวัน โดยสรุปแล้วการอธิษฐานที่เราแชร์ในว่านอนี้ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงิน และจิตวิญญาณของคุณได้ โดยการทำซ้ำทุกวันคุณจะเปิดใช้งานพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเปิดใจของคุณ เพื่อรับความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆ รูปแบบจำไว้ว่าการรวมกันขององค์ความเชื่อการกระทำและความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญ ในกระบวนการนี้หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ และสมัครสมาชิกช่องความรู้ทางพุทธศาสนาเพื่อการปฏิบัติอื่น ๆ ที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณมั่งคั่งขึ้นขอบคุณที่อยู่กับเรา และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป